เบื้องต้นเนี่ยค่ะ คุณแอนนาให้การอะไรยังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ฮะอ่าอ่าแอนนาเนี่ยเข้ามาในวันนี้เนี่ยมาตามหมายเรียกนะครับไม่ได้หมายจับนะครับเป็นหมายเรียกที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจของเขานะครับอาจจะเกิดธุรกิจเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะบางคนก็พูดว่าอาจจะเป็นกล่องสุ่มทองหรือไม่แต่จริงๆเนี่ยจากการสอบถามเบื้องต้นเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเสริมความงามและอาหารเสริมที่เขาทำอยู่ยังไงก็ตามขณะนี้ก็พนักงานสอบสวนของเราเนี่ยก็พยายามรวบรวมหลักฐานจากการสอบถามทางกองสองสทหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับมีทั้งหมดประมาณเก้านะครับเก้าเคส
ค่ะ
ไอ ดี เบื้องต้นนะครับที่เช็คได้นะครับค่าเสียหายตามเบื้องต้นขณะนี้ก็ประมาณเกือบสิบห้าล้านบาทแต่ว่าถ้าเกิดรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ว่ามีการเสียหาย หลายสิบล้านก็จะต้องดูนะครับการที่ผู้เสียหายจะมาแจ้งก็ฝากประชาสัมพันธ์หากถ้าเกิดว่าท่านใดลักษณะแบบนี้กับคุณนาก็สามารถมาแจ้งได้ที่สทหนึ่งศูนย์และการแจ้งวัฒนะอย่างไรก็ตามทางของทางพนักงานสอบสวนเราเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยฮะเราก็แจ้งตามมาตราสามสี่หนึ่ง ฉ้อโกงแล้วก็ฉ้อโกงประชาชนสามสี่สามแล้วก็พรบคอมมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งอันนี้เรียนเพื่อทราบนะครับก็ท่านแอนนาก็มากับทนายนะครับเขาค่อนข้างจะเครียดนิดหนึ่งนะครับผมก็พยายามให้สบายใจอยู่
อ่า ข้อหาฉ้อโกงกับฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยค่ะ มักจะไม่ได้การประกันตัว
อ่ะอันนี้มาเขาอันนี้อ่าไม่ได้มา
อ่าเขามามอบตัวเอง
ถูกต้องครับถูกต้องครับอันนี้มามอบตัวเองไม่ได้เป็นยังไม่ได้ออกหมายจับครับ
อ๋อค่ะ ท่าน ท่านพอเล่าพฤติการให้ฟังได้ไหมคะ การที่เขาไปก่อเหตุจนเกิดความเสียหายเนี่ย คืออะไรยังไงคะ
คืออย่างนี้ฮะเมื่อกี้นะครับก็ดูจากทางเฟซเขาด้วยคือเขาเกิดปัญหาในช่วงที่เขาไปส่งทองอันนี้คือจากคำเล่านะครับยังไงเดี๋ยวต้องสอบสวนดูรายละเอียดว่าจริงตามนั้นไหมมีการไปแจ้งความไว้สน.ในเขตนครบาลในคณะยาวเมื่อประมาณกันยาปีหกห้าว่าได้นำทองเนี่ยทองจริงๆไม่ใช่ธุรกิจเขาทองคือการที่ว่าเขาไปเขาสมนาคุณจากการที่ซื้ออะไรอ่ะซื้อผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะครับก็เลยมีการโบนัสแจกทองแจกทองแจกทองเมื่อกี้ดูเอกสารเบื้องต้นในการซื้อทองแต่ละวันหลายล้านบาทนะครับก็มีหลักฐานในการซื้อทองนะร้านทองนั้นแต่ก็เดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนะครับยังไงก็ตามนะครับแอนนาเขาเลยอยากจะมาพูดคุยกับสื่อมวลชนด้วยเดี๋ยวท่านก็คงจะต้องถามสื่อทางนี้แต่จริงๆแล้วจากการคุยเบื้องต้นเขาไม่ได้เกี่ยวกับทองเป็นการจัดโบนัสให้ได้ทองและทองเนี่ยมันก็เกิดปัญหาในช่วงหนึ่งซึ่งได้มีการแจ้งความไว้ที่สน.คันนายาวแล้วรายละเอียดขออนุญาตอยู่ในเรื่อง งานสอบสวนที่เราต้องสอบสวนต่อไปก็เลยสะดุดในเรื่องธุรกิจตรงนั้นนะครับบางอย่างก็อาจจะไม่อยากเปิดตรงนี้ให้ทางคุณแอนนามาพูดเองดีกว่าครับผมครับ นะครับ
เบื้องต้นผู้เสียหายประมาณสักกี่ราย
ในของสทหนึ่งตอนนี้เก้ารายสิบห้าล้านนะครับแต่ว่าอาจจะต้องตรวจสอบกับทางสภ.
ค่ะ
และสน.ต่างว่ามีการแจ้งความเรื่องคุณแอนนาในตรงนี้หรือไม่ นะครับ
ค่ะ
ในเรื่องตรงนี้เราจะมีการนำมารวมเป็นสำนวนเป็นคดีเดียวกันด้วยไหมครับ
ท่านอื่น เดี๋ยวก็คงจะต้องนำเสนอจากทางกองบัญชาการไซเบอร์อีกทีนะครับรอท่านผู้บัญชาการนะครับให้นโยบายและอาจจะมีการประสานในส่วนของตร.ถ้าเกิดว่าไปกันทั่วประเทศอย่างนี้คงจะต้องรอวศูนย์หรือคำสั่งจากทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งครับผม
ในจำนวนเก้ารายนี้เป็นการ walk in เข้ามาแจ้งความหรือว่าเป็นการแจ้งความผ่านระบบแจ้งความออนไลน์ครับ
ทั้งสองระบบนะ ทั้งทั้งสองแบบทั้งสองแบบตอนนี้ทางสทหนึ่งเนี่ยครับก็มีทั้ง walk in เข้ามาและก็แจ้งทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับทั้งสองแบบตอนนี้คดีเรื่องออนไลน์ค่อนข้างเยอะฝากเตือนประชาชนนะครับว่าอยากจะเตือนนะครับว่า
ค่ะ
สโลแกนของท่านผู้บัญชาการหรือทางตลเนี่ยเราอยากจะใช้คำว่าไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนถึงแม้ทางกองบัญชาการไซเบอร์เองนะครับทางผบ.เองเนี่ยมีการจับกลุ่มแก๊งเกี่ยวกับเรื่องการ เอส เอ็ม เอส นะครับนะครับที่มาตั้งเสาในเลยเมื่อก่อนอยู่รอบชายแดนเดี๋ยวนี้มาอยู่ในกรุงเทพเลยเนี่ย
ปากกระเบน
จับได้แล้วก็ยังมีอยู่นะครับทุกคนเนี่ย หน้าตาซึมมาหาที่สทหนึ่งนะครับบางคนก็ร้องไห้อย่างวีวีที่เป็นข่าวของ YouTube นะครับของช่องผีเนี่ย ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าท่านผบ.ตร.ผู้บัญชากำชับว่าให้ผมและสทหนึ่งเนี่ยดูแลประชาชนให้ดีที่สุดวันหนึ่งมาแจ้งที่ผมเนี่ยนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ คน นะครับผมก็ต้องทำให้ท่านใจเย็นดื่มน้ำชากาแฟที่เราเตรียมต้อนรับไว้งั้นก็พูดเลยว่าตำรวจทุกคนพร้อมดูแลในเรื่องคดีออนไลน์ ทุกกองบัญชาการเต็มที่มากครับตอนนี้ครับท่านไม่ต้องห่วงครับตำรวจนะครับได้รับเงินภาษีจากท่านทุกคนงั้นทุกวินาทีต้องทำงานแข่งนะครับเพราะคนร้ายมันทำงานเป็นนาที สิบห้านาทีไปหลายบัญชีแล้วถ้าตำรวจตำรวจเราทำงานเป็นวันไม่ได้แล้วครับ
ฝากถึงผู้ค้าค่ะผู้ค้าออนไลน์ที่เดี๋ยวนี้เขาจะแข่งขันกันด้วยการมีของแถมกล่องสุ่มของแจกทองแจกเงินแจกอะไรจนมันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องยึดหลักกฎหมายก่อนก่อนที่คุณจะไปแจกอะไรเนี่ยคุณได้ไปดูกฎหมายก่อนว่าแจกได้ไหมถูกต้องไหมเอามาถูกต้องแล้วเกิดปัญหาข้อบกพร่องขึ้นมาระวังมันจะไปกลายแชร์ลูกโซ่ได้ ต้องระมัดระวังโทษมันก็จะสูงขึ้นไม่ใช่ฉ้อโกงประชาชนอย่างเดียวงั้นรายละเอียดในเรื่องงานสอบสวนอาจจะต้องขออนุญาตสงวนไว้เพิ่งต้องดูว่าเป็นฉ้อโกงฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมมาตราสิบสี่วรรคหนึ่งหรือไม่ อยากเรียนสื่อมวลชนครับเราต้องช่วยกันครับตอนนี้ครับถ้าท่านเดินออกไปข้างนอกท่านจะเห็นประชาชนนั่งร้องไห้นะ ท่านไปดูข้างนอกเนี่ยเก้าอี้ผมไม่พอแล้วครับตอนนี้ ท่านต้องดูแลประชาชนกันหน่อยนะครับช่วยกัน ไม่เชื่อไม่รีบโอนครับ
ค่ะ
ย้อนย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ครับในเรื่องของการทำกล่องสุ่มเนี่ยครับเอ่ออยากให้ท่านอธิบายให้หน่อยว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำได้ไหมครับ แล้วก็ทำได้ในขอบเขตมากน้อยแค่ไหนครับ
เบื้องต้นที่ทราบต้องขออนุญาตก่อนนะครับ
ใช่ต้องมีการ
จากกระทรวงมหาดไทยหรือไงผมไม่
ขออนุญาตถูกต้อง
อ่าต้องขออนุญาตก่อนก่อนจะทำกล่องสุ่มก่อนจะทำอะไรโบนัสแจกแถมเนี่ยมันมีกฎหมายบัญญัติไว้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะขึ้นกับกระทรวง มหาดไทยหรือยังไงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องขออนุญาตไม่ใช่อยู่ทุกคนไปทำกล่องสุ่มได้หมดมันจะผิดกฎหมายข้อนี้และการไปซื้อทองต่างๆก็ต้องมีหลักฐานในการซื้อทองซึ่งเมื่อกี้บีก็ดูนะครับก็เห็นมีอยู่นะครับแต่ก็ต้องรายละเอียดนะครับเขาซื้อทองเป็นวันเป็นล้านล้านบาทต้องมีหลักฐานในการซื้อขายทองจากร้านทองนั้นๆด้วยเหมือนกันผมว่าเรามาระวังนะครับตอนนี้ต้องพยายามดูแง่กฎหมายให้ดีศึกษาก่อนทำธุรกิจและ แอนเขาก็ค่อนข้างซีเรียสนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเขาคงให้ข่าวท่านเองค่อนข้างเครียดเหมือนกัน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณอีกแรง เวลามาเยี่ยมประชาชนมั้ยนี่ ต้องต้องผ้าอยู่ มามอบตัวครับมารับข้อกล่าวหาในการแจ้งไม่ต้อง ปล่อยตัวปล่อยตัวชั่วคราวปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวยี่สิบนาทีมาพบท่านก็อยากพบท่านอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ได้ครับ